แล้วกรณีของมัลลิกานะอีกระหล่ำตกรถกับอาจารย์นิวนะครับ อาจารย์นิวนะครับ ดิฉันก็ลืมชื่อแกนะ เดี๋ยวกลัวเรียกไม่ถูก อาจารย์นิวเนี่ยนะฮะเขาพูดอยู่แต่ในหลักการเขาพูดแต่ในเรื่องของ คือพูดง่ายๆว่าเขาพูดอยู่ในกรอบในตลอดอีมัลลิกาเนี่ยตะโกนแหกปากออกมาทำไมฮะเส้นคอมึงจนจะเป็นเอ็นแล้ว มึงไม่ได้มีคือไม่ได้มีลักษณะของการที่แบบว่าจะมาพูดให้ความรู้อะไรกับประชาชนเลย มึงขึ้นมามึงเข้ามาเนี่ยมึงเพื่อที่จะโยนความผิดไอ้นู่นไอ้นี่ให้เขาอย่างเดียวเลย นะคนอย่างพวกมึงนะตอนเป็นรัฐบาลก็ไม่เคยทำหาอะไรให้ประชาชน พอตอนนี้มึงไม่ได้เป็นอะไรแล้วไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนะมึงก็ไลฟ์สดขายครีมของมึงถ้ามึงไม่ด่าแพทองธารไม่ด่าทักษิณไม่ด่าเพื่อไทยไม่ด่าคนเสื้อแดงจะมีหมาตัวไหนไปซื้อครีมมึงไหม และยิ่งถ้าเห็นมึงในจอเมื่อกี้นี่ฉันบอกว่าใครที่ซื้อครีมมึงไปก็คงต้องเอาไปเททิ้งนะหน้าส้นตีนขนาดนั้น แล้วอีกคนหนึ่งที่โดนก็คือนะคะทนายปากแจ๋วที่ท่านภูมิธรรมเนี่ยนะคะก็ให้ฝ่ายกฎหมายจัดการไปแล้วที่บอกว่าจะเอาเขาเข้าคุก 5,000 ปีสรุปแล้วมึงคงจะต้องเข้าก่อนละค่ะเพราะผิดหมดผิดทั้งจริยธรรมแล้วก็ผิดทั้งเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะระเบียบกฎระเบียบของสภาทนายความ เขามีหมดนะคะว่า ทนายความเนี่ยจะต้องพูดอะไรจะต้องทำยังไงทำอะไรได้บ้างไม่ทำอะไรได้บ้างแต่ที่มาสำรากวันนั้นก็เห็นกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตอนหลังแม้ว่าจะทำหนังสือมาขอโทษแล้วนะคะก็ไม่มีผลเพราะว่าความผิดสำเร็จไปแล้ว และดิฉันอยากจะบอกว่าไม่ได้มีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวจะมีอีกหลายคนที่จะเรียงหน้ากันเข้ามา ก็ในเมื่อรัฐบาลนี้เขาดำเนินนโยบายในการปราบ fake news ดังนั้นไอ้พวก fake news ทั้งหลายจะเอามันไว้ทำพ่อเหรอคะ มึงก็มาดิคะ นะด่ากันมันปากจนเกิดความเสียหายถ้าปล่อยเอาไว้ในที่สุดนะคะคำด่าของคนพวกนี้ก็จะถูกพูดกันไปจนกระทั่งเป็นเรื่องจริงยกตัวอย่างเรื่องของกรณีจำนำข้าวยิ่งลักษณ์โกงจำนำข้าวจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนพูดเรื่องนี้อยู่ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะยิ่งลักษณ์ไม่ได้โดนเรื่องของการ จำนำข้าวหรือไปทุจริตเรื่องของข้าว นะที่เขาโดนเรื่องของการที่นะเป็นผิดทางละเมิดคือไม่ดูแลในขณะที่ตัวเองเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ดูแลปล่อยให้นะโครงการและนโยบายนั้นเกิดความเสียหาย ที่เป็นการเสียหายต่อรัฐเป็นเงินจำนวนมากเนี่ยก็คืออย่างนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่า คลิปที่ดิฉันได้ดูเนี่ยฉันบอกว่าเนี่ยเรามีคนอย่างเนี้ย คนที่ออกไปออกหน้าสื่อแล้วพูดอะไรที่บิดเบือนเนี่ยนะคะมันจะต้องจัดการ ในเมื่อประชาชนหรือคนทั่วๆไปที่ไปหมิ่นใครเนี่ยนะคะก็จะถูกดำเนินคดีนะถูกฟ้องร้องถูกอะไร แล้วทำไมคนพวกนี้มันเป็นใครฮะถึงจะได้ด่าใครได้ตามอำเภอใจ และไอ้พวกที่มาพูดบอกว่า ฟ้องปิดปากประชาชนดิฉันบอกว่าถ้าปากหมาอย่างนี้ก็ปิดไปเถอะค่ะไม่รู้ว่าจะปล่อยให้มันเห่าทำไม นะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะคะดิฉันบอกว่าไปหมิ่นประมาทเขาไปใส่ร้ายเขาพอเขาจะไปฟ้องเอาเรื่องเอาราวก็ไปหาว่าเขาฟ้องปิดปาก ก็คือถ้าปากไม่หมาเขาจะปิดทำไม ตอนนี้ก็คือมีสองคนแล้วนะคะก็คือล่าสุดเนี่ย นะ ท่านภูมิธรรมนอกจากจะฟ้องนะคะไอ้ทนายปากหมา วันนี้นะคะส่งทนายฟ้องนะคะธนพรด้วยค่ะข้อหาหมิ่นประมาท ที่เหตุก็คือไปทำลายเกียรติยศเกียรติภูมิของคนอื่น แล้วท่านก็จะไม่รับคำขอโทษประเด็นก็คือกรณีที่พูดเรื่องขาขาดของทหาร โดนไปค่ะ นะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ออกมาพูดหิวแสงเนี่ย เวลามีการเชิญไปตามรายการต่างๆเนี่ยมันได้ตังค์ค่ะจะได้มากได้น้อยก็ได้แต่ให้ค่าน้ำมัน เพราะฉะนั้นการไปดูหมิ่นคนอื่นเพื่อให้ตัวเองเนี่ยนะคะมีราคาที่ใครๆอยากเชิญโดยเฉพาะเจ้าของรายการที่อยากจะขยี้พวกเราอยู่แล้วก็จะเชิญมีคนถามฉันบอกว่าไม่มีคนอื่นให้เชิญแล้วเหรอทำไมเชิญแต่พวกนี้ ก็ถ้าไปเชิญคนอื่นเขาจะไม่สนองนี้เจ้าของจัดที่จัดรายการไงแต่ไอ้พวกนี้ถ้าเชิญมันไปนะมันจะพูดได้ใจมันจะพูดสะใจแบบที่กูอยากให้พูดหรืออย่างที่กูจะพูดแต่กูพูดไม่ได้เพราะกูเป็นสื่อ แค่นี้เองค่ะไม่มีหาเลยหรอกค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ต้องมาตะโกนแหกปากนะคะเพราะสิ่งที่เขาทำเขาทำตามกฎหมายในเมื่อรัฐบาลต่อต้าน fake news เพราะฉะนั้นที่มึงกำลังพูดกันอยู่นี่ก็คือ fake หมด นะไม่มีข้อเท็จจริง เขาก็ต้องจัดการสิฮะถ้าเขาไม่จัดการไม่ละเลยแล้วนโยบายเอามาใช้แต่กับประชาชนเหรอฮะไม่ใช้กับพวกนี้บ้างเหรอ ถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นจากปฏิบัติการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ ไปถึงการที่จะสร้าง Entertainment Complex ก็คือ นะคะปฏิบัติการ call center ก็คือทุบหม้อข้าว ส่วนถ้าสร้าง Entertainment Complex ก็คือเหยียบแม่งจมลงไปเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยนะแค้น นะ แล้ว คนที่ นะเรื่องนี้ก็คือสรุปก็คือมันเกิดและเริ่มต้นขึ้นนะคะตั้งแต่ตอนที่ทักษิณไปงานเนชั่นแล้วบอกว่าต้องสร้าง Entertainment Complex เพื่อให้เกิดการสร้างงานและนำเงินเข้าประเทศ หลังจากนั้นมาไม่นานนะคะรัฐบาลก็ทำการปราบ call center ปราบการพนันออนไลน์ต่างๆนานานู่นนี่นั่นก็ไปกระทบกับนะคะผลประโยชน์ของคนทั้งเขมรนอกเขมรใน เสร็จแล้วนะคะเราก็ทักษิณก็ไปประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะต้องเอามหาดไทยคืนเนื่องจากไม่ว่าจะเป็นการปราบปรามยาเสพติดหรือแม้กระทั่งวันนี้การย้ายผู้ว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะ20 กว่าคนเนี่ย ซึ่ง ตัวของนะคะคือคนเนี้ยลูกชายของสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนะคะ บอกว่าการย้ายข้าราชการนั้นนะคะเป็นการกลั่นแกล้งหรือเป็นผลทางการเมืองหรือไม่ คำถามของดิฉันก็คือแล้วไอ้ข้าราชการที่เขาย้ายออกเนี่ยแล้วมึงเอาไปนั่งเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการอสม ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่แม้กระทั่งทหารตำรวจแม่งก็ยังเข้าไปล้วงลูกนะคะเขาเอาคนของตัวเองเข้าไปนั่งเลย อันนั้นการเมืองไหมคะไอ้ควาย แล้วดิฉันบอกว่าถ้าสมมุติว่ามึงขึ้นมาเป็นรัฐบาล มึงเห็นอยู่แล้วว่าไอ้ลูกน้องคนนี้ไม่สนองนิดไม่ทำไม่ปฏิบัติตามหรือไม่ทำตามนโยบายที่ให้ไป มึงจะเลี้ยงเอาไว้ทำไมคะมึงก็ต้องย้าย เพราะฉะนั้นมันเป็นปกติค่ะ ถ้าจะมาบอกว่าทำไมต้องย้ายดิฉันบอกว่าถ้าสมมุติว่า เขาย้ายเพราะผลหรือเกมทางการเมืองเขาก็ย้ายหมดสิฮะทำไมเขาย้ายแค่20กว่าคนแล้ว20กว่าคนนี้ก็คือ เป็นผู้ว่าแล้วเป็นข้าราชการสายมึงทั้งนั้นค่ะ ไม่ทำงาน ไม่ทำอะไรเกิดความเสียหายทำไมเรายังต้องไปสนับสนุนคนพวกนี้ นะในเมื่อไม่ทำงานแล้วมีเงินเดือนเป็นภาษีประชาชนแล้วจะเลี้ยงไว้ทำไมคะ ข้าราชการเนี่ยเราเลี้ยงเขาจนตายนะคะเกษียณไปแล้วเราก็ยังต้องเลี้ยงเขาจนกระทั่งเขาเสียชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำงานก็ออกไปค่ะ พอเราขอมหาดไทยคืนนะฮะมันก็ตะโกนแหกปากบอกว่าไม่ร่วมแล้ว นะ ยังไงยังไงก็จะต้องถอนตัว แต่ก็ยังไม่ไปจนกระทั่ง นะคะถึงกรอบเวลาที่ตัวเองบอกว่าตัวเองจะต้องไปเผอิญวันนั้น มันมีกรณีคลิปเสียงฮุนเซน ก็รีบลากกระเป๋าออกไปกันเลยแล้วบอกว่ารับไม่ได้ที่รัฐบาลนะคะ มีประเด็นเรื่องนี้ นะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่า กรณีคลิป17 นาทีนั้น ที่จะเอามาเป็นหลักฐาน ในการที่จะเล่นงานนายกรัฐมนตรี ในประเทศเรานะคะการปล่อยคลิปโดยที่ไม่ได้รับการยินยอมจาก เจ้าของหรือคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย มันคือเรื่องที่ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะดิฉันพูดเลยค่ะว่า ถ้ามีการตัดสินว่าอุ๊งอิ๊งผิด ก็แสดงว่ามีการใช้หลักฐานเท็จนะคะในการที่จะเอามาพิจารณาเหรอคะหลักฐานเท็จหรือหลักฐานที่มันเป็นหลักฐานที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันใช้ทำลายหรือมันใช้ตัดสินนะคะคนคนนั้นได้ด้วยหรือ ใช่ไหมคะ หลังเอามหาไทยคืนนะฮะมันก็ไม่ยอมนะประกาศถอนตัวเสร็จฮุนเซนก็ปล่อยคลิป17 นาทีจากนั้นก็เป็นประเด็นนะที่ทำให้เราเนี่ยได้รบกันเรื่องปิดด่านเปิดด่านเรื่องปิดด่านนี่นะฮุนมาเน็ตมันปิดก่อน มันเป็นคนปิดด่านก่อนนะฮะ เสร็จแล้วมันก็มาลุกล้ำนะฮะแล้วก็มีการยิงเข้ามาจนเด็ก8 ขวบเสียชีวิตสวสีน้ำเงินก็เลยไปยื่นศาลนะฮะให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะหาว่าเป็นต้นเหตุทำให้เกิดการสู้รบหรือทำให้เป็นประเด็นตรงนี้ขึ้น ศาลก็สั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที ในขณะเดียวกันที่เกิดเรื่องนี้พรรคฝ่ายค้านไม่มีใครพูดถึงเรื่องหัวสวหรือเขากระโดงเลยแม้แต่คนเดียว แม้กระทั่งสื่อนะคะที่เป็นสื่อน้ำเงิน ที่ออกมาพูดนะคะทำนองว่าทำไมถึงไม่ยึดสักที คอยดูจะต้องติดคุกกันเพราะว่าหลักฐานตรงนี้ผิดกฎหมายล่าสุดนะคะการรถไฟออกมายืนยันแล้วนะคะว่าที่ดินของการรถไฟที่เป็นประเด็น 5,083 ไร่นั้นนะคะเขามีทั้งโฉนดและมีทั้งหลักฐานเดี๋ยวมึงจะได้รู้กันค่ะ ถ้ามันไม่แน่จริงนะคะเขาไม่กล้าดำเนินคดีกับมึงหรอกค่ะ มึงมีหลักฐานก็จริงแต่หลักฐานของมึงล้วนเป็นหลักฐานที่มึงใช้วิธีเล่นแร่แปรธาตุมึงใช้วิธีที่การที่มึงเนี่ยนะคะพอมีอำนาจ มึงก็ออกกฎหมายนู่นนี่นั่นมีการแจกโฉนดที่ดินให้คนนั้นคนนี้นะคะให้ประชาชนที่ยากไร้เหมือนกับว่าให้ที่เขาทำกินเป็นบุญเป็นคุณเสร็จแล้วมึงก็จะหาวิธีในการที่ไปขอซื้อเขาถูกๆอันนี้มีคนพูดนะฮะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือไม่ หลังจากที่สวยื่นศาลนะฮะให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยศาลก็สั่งให้หยุด ทีนี้หลังจากนั้นมาทั้งฝ่ายค้านนักวิชาการสลิ่มเก่ากลุ่มพันธมิตรกลุ่มที่เกลียดชินวัตรนะคะกลุ่มที่กำลัง ทั้งเกลียด แพทองธารตอนนี้ นะคะ ก็มาปล่อยข่าวเรื่อง ถ้าทำคดีเขากระโดงแล้ว คดีสนามกอล์ฟอันพายล่ะ ในขณะที่เกิดเรื่องตรงนี้นะคะก็คือรุมสับรุมกินโต๊ะแพทองธารและพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลนะไม่หยุดไม่หย่อน แล้วมันก็เดินหน้าค้าน Entertainment Complex แล้ววันนี้ก็เดินหน้านะคะประกาศนะคะที่จะให้ยกเลิก MOU และดิฉันถามว่านี่คือการทำเพื่อชาติหรือทำเพื่อความต้องการของมึงและฮุนเซนกันแน่ นี่แหละค่ะนะคะ คือมึงอ่ะมีพิรุธกันมาก มึงเล่นกันเป็นดิฉันอยากจะบอกว่ามึงช่วยกันเล่นเนี่ยนะคะเป็นทีมเลย และเราโดยเฉพาะแพทองธารนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีมือใหม่ เขาไม่คิดหรอกค่ะว่าเขาจะเจอพวกกะเลกะลาดอย่างที่พวกมึงเนี่ยเขาคิดไม่ออกหรอกค่ะว่าพวกมึงทำกันได้ขนาดนี้ นะคะ เพราะนั้น เห็นชัดเจนนะคะในศาล ก็จะมีทนายที่เป็นทนายให้กับที่ดินเขากระโดง และกำลังทำเรื่องที่ดิน ให้กับอนุทิน มาเป็นทนายให้สวนะซึ่งเป็นผู้ร้องแพทองธารกรณีให้หยุดปฏิบัติหน้าที่